สวัสดีครับ ผมชื่อไทเกอร์ ส่วนตัวอยู่ในถุงชื่อตุ้ยฟู บ้านเรายากจนไม่มีอะไรให้เล่น ก็ต้องเล่นแบบนี้ครับ เข้าถุงนี่นะครับสนุกสนานเบิกบาน โอ้ยจังเป็น สู้ขี้ดื้อเนาะบ่มีแนวบ่มีเวียกบ่มีการบ่มีงานกินกินนอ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 นแล้วก็ขี้ขี้ขี้แล้วก็เล่น อืม สนุกสนานเบิกบานแท้ๆ ไทเกอร์ หาถ้วยฟูให้เจอถ้วยฟูอยู่ไหน ถ้วยฟูอยู่ไหนวะ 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 อันนี้ชื่อ คุณเหลืองนะครับนี่นะหล่อๆนะชื่อเหลืองนะครับ โดนหมากัดมานะครับ เย็บหลายเข็มอยู่นะครับ คุณเหลืองชุดหล่อ เย็บไปสิบห้าเข็ม นี่คือจักรแลนน้อยนะคะนี่นะ แลนจริงๆดื้อจริงๆ อืม อืม